สวัสดีทุกท่านนะฮะต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับ วันนี้มาพูดคุยหลังเกมการแข่งขันนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม นะครับที่เมืองจีนกันบ้างนะครับผมวันนี้เป็นเกมในวันแรกที่ทีมชาติไทยของเราลงสนามทำการแข่งขันนะครับหลังจากที่เมื่อวานเขามีเกมไปแล้ว แต่ว่าสายเรามันมีสามทีมไงเราก็ได้พักไปก่อนในวันแรกแล้วก็หลังจากนั้นก็มีโปรแกรมการแข่งขันอีกสองเกมติดต่อกันในวันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีพรุ่งนี้ด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้ทีมสาวไทยของเราลงสนามเจอกับทางด้านของไต้หวันนะครับหรือว่าไชนีสไทเปนะครับผมก็เป็นเกมที่ดูจากภาพรวมดูจากหน้าเสือดูจากตัวผู้เล่นดูจากใบรายชื่อดูจากคุณภาพโดยรวมก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับทีมไทยนะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่ามีให้ได้ลุ้นกันเล็กๆนิดหน่อยนะครับ หวัดเสียวนิดนึงนะครับแต่ก็สุดท้ายก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับอ่ะวันนี้ทีมไทยลงสนามเจอกับทางด้านของไต้หวันนะครับหกคนแรกที่ทางโค้ชด่วนส่งลงสนามแข่งขันก็ประกอบไปด้วยชัชชุอรโมกศรีทัดดาวนึกแจ้ง พิมพิชยากกรำพิภาวีศรีทองจรัสพรบรรดาศักดิ์แล้วก็พรพันธ์เกิดปราชนี่ก็เป็นหกคนแรกของทีมไทยที่ส่งลงสนามในเกมนัดนี้นะครับขณะที่ทางฝั่งของไต้หวันนะครับก็นำทีมมาโดยหัวหน้าทีมนะครับเฉินซื่อหยาเบอร์สิบหกนะครับแล้วก็ยังมีจางลีเวินนะครับบีหลังมือซ้ายเบอร์สองด้วยนะครับสำหรับเกมการแข่งขันในแมตช์นี้นะครับเซตแรกก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับทีมสาวไทยของเราก็เล่นได้ตามฟอร์มนะครับคุณภาพของเกมรับคุณภาพของเกมเสิร์ฟเราก็ยังทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็เก็บชนะไปได้ก่อนนะครับที่คะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ก็เหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับในเซตแรกเราก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับฟอร์มดีด้วยนะครับไต้หวันเองเขาก็เป็นรองอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าสกอร์ค่อนข้างขาดถือว่าไม่อย่างที่บอกไปผมมองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะในเซตที่หนึ่งนะครับผมก็ชนะไปได้นะครับอย่างไม่ยากนะแต่เข้าสู่เกมในเซตที่สองเนี่ยกลายเป็นว่าทีมสาวไทยออกตัวได้ไม่ดีนะครับผมคือถึงแม้ว่าเราจะใช้ตัวผู้เล่นชุดเดิมจากที่ลงสนามแข่งขันในเซตแรกนะครับแต่กลายเป็นว่าในเซตที่สองเนี่ยเกมรุกของเราทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมรวมไปถึงทางฝั่งของไต้หวันเขาก็มีเกมรับที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับเริ่มที่จะมีเกมรับที่เหนียวมากขึ้นเล่นได้ค่อนข้างดีมากขึ้นแล้วก็เกมสวนกลับของไต้หวันเขาก็ทำได้ดีมากขึ้นนะครับทำให้ในเซตที่สองเนี่ยเป็นทางฝั่งของไต้หวันเขานำห่างคือนำ นำเยอะมากนะครับคือตั้งแต่ต้นเกมเลยเก้าต่อสี่นะฮะหลังจากนั้นก็นำเท่าไหร่อีกอะสิบสองอ่าสิบเก้า สิบสองคือแบบคือนำค่อนข้างเยอะนะครับกลายเป็นว่าไทยเราเนี่ยโดนนำไปเยอะเพียงแต่ว่าหลังในช่วงหลังจากนั้นที่เราโดนนำเยอะๆเราก็ยังสามารถกลับมาได้นะเราเปลี่ยนอัชราพรลงมานะฮะเกมของไทยก็ถือว่าค่อนข้างดีขึ้นนะฮะซึ่งก็ไล่ทันนะจากที่แบบเราตามหลังเยอะๆจนกระทั่งไล่ไปตีเสมอได้ช่วงที่แต้มแต้มที่น่าจะยี่สิบสองนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็เป็นการเปลี่ยนเสิร์ฟนะฮะเออเปลี่ยนเสิร์ฟไปเรื่อยๆเปลี่ยนเสิร์ฟไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายไต้หวันเขาก็ไปทำได้ดีกว่านะครับตอนท้ายๆเขาเขาดีกว่านะเขาชนะไป ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ก็เฉือนๆกันไปนะครับผมก็ทำให้ไต้หวันตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเซตนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับพอเข้าสู่เกมในเซตที่สามเนี่ยนะฮะทีมไทยเราก็ปรับเกมและเอาหัตถยาลงมานะครับแทนที่ของจรัสพรลงไปถึงเอาอัชราพรเล่นเป็นตัวจริงเลยแล้วก็เปลี่ยนบีหลังนะครับให้ธนชาได้ลงสนามแข่งขันด้วยนะครับผมในช่วงหลังจากนั้นซึ่งเซตสามเซตสี่กลายเป็นว่าไต้หวันไม่สู้เลย <laughs> คือเหมือนพอได้เซตจากทีมไทยแล้วตายตาหลับแล้ว <laughs> เซตสามเซตสี่นี่แบบโอ้ทีมไทยเรากลับมาเล่นแบบนำม้วนเดียวจบเลยนะครับขึ้นนำตั้งแต่ช่วงต้นต้นเกมประสิทธิภาพในเกมรุกของเราก็ทำได้ดีบอลทรงบอลเสิร์ฟอะไรพวกนี้เราก็ทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับซึ่งเซตที่สามเซตที่สี่เราชนะไปแทบจะไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะครับผมก็ชนะขาดไปเลยนะครับยี่สิบห้าต่อสิบสองแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบสามคะแนนนะครับก็กลายเป็นว่าทีมไทยก็สามารถเก็บชนะไปได้นะครับด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งเซตในเกมวันนี้นะฮะอาจจะมีเหนื่อยหน่อยในช่วงเซตสองนะซึ่งก็ผมว่าเราอาจจะผ่อนเกมไปด้วยอาจจะติดประมาทนิดนึงนะครับเลยทำให้แบบเกมมันหนืดไปหน่อยอาจจะสุดท้ายเราก็ยังกลับมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในเซตที่สามเซตที่สี่นะครับก็สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งเซตนะครับผมอ่ะเดี๋ยวสรุปรวมอีกทีก็คือ ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม คะแนนนะครับผมผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนัดนี้นะครับเป็นทางด้านของอัชราพรคงยศทำไปสิบเก้าคะแนนด้วยกันขณะที่รองลงมานะครับเป็นวิภาวีสีทองนะครับหัวเสาทำไปสิบสี่คะแนนรวมไปถึงลินชูเขอนะครับเบอร์เจ็ดของไต้หวันก็ทำไปสิบสี่คะแนนด้วยกันนะครับ ไปดูสถิติตัวเลขอื่นๆกันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ทีมชาติไทยรุกไปได้หกสิบเจ็ดคะแนนนะครับขณะที่ไต้หวันรุกไปได้สี่สิบแปดคะแนนบล็อกทีมไทยบล็อกได้ดีกว่านะครับบล็อกไปได้เก้าคะแนนนะครับซึ่งวันนี้หัตถยาบล็อกไปทั้งหมดสี่แต้มด้วยกันนะครับขณะที่ไต้หวันบล็อกไปได้หกแต้มนะส่วนบอลเสิร์ฟเนี่ยของเราเสิร์ฟ เอซ ไปสี่นะครับขณะที่ไต้หวันเสิร์ฟ เอซ ไปสองนะครับแล้วก็ error ทีมไทย error ไปเพียงแค่สิบสามแต้มขณะที่ไต้หวันเนี่ย error มาให้เราทั้งหมดสิบเก้าแต้มด้วยกันนะครับอ่ะแล้วก็นี่ก็คือสถิติตัวเลขหลังจบเกมการแข่งขันที่นำมาฝากกันนะครับผมไปดูหลังเกมการแข่งขันกันบ้างนะครับโค้ชด่วนดนัยศรีวชิรเมธากุลหัวหน้าผู้สอนของทีมไทยก็ออกมาพูดถึงหลังเกมการแข่งขันในวันนี้ก็บอกว่าเซตแรกเนี่ยเราเริ่มต้นเล่นได้ดีแต่ในเซตสองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไต้หวันเนี่ยมีเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับทำให้เราเล่นเกมรุกได้ค่อนข้างลำบากนะครับรวมถึงเกมเสิร์ฟของไต้หวันนี่ก็ทำได้ดีด้วยนะครับทำให้ทีมไทยนี่ก็พลาดไปในช่วงเซตที่สองขณะที่เซตที่สามเซตที่สี่เนี่ยเราก็พยายามกลับมาเล่นในเกมของเรานะครับโดยเน้นเรื่องของการเล่นแบบผสมที่เราถนัดนะครับแล้วก็เจาะเรื่องของตัวเซตให้ได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเซตที่สามเซตที่สี่เนี่ยทางไต้หวันเปลี่ยนเอามือเซตคนสวยลงมานะครับซึ่งเขาก็ตัวเล็กนิดเดียวนะฮะก็กลายเป็นว่าเราก็เจาะจุดนั้นซึ่งเป็นจุดอ่อนของทางไต้หวันโค้ชโด่งก็กล่าวทิ้งท้ายว่าวันนี้เป็นเกมที่ดีสำหรับทีมไทยนะครับแต่ก็ยังมีจุดบกพร่องที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของการรับเสิร์ฟซึ่งเราก็ไม่สามารถเล่นในรูปแบบของเราได้ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดกันเองก็ต้องลดให้มันน้อยลงมากกว่านอกจากนี้เนี่ยกุนซือทีมชาติไทยก็ยังพูดถึงนัดต่อไปที่เราจะเจอกับมองโกเลียนะครับโค้ชโด่งก็บอกว่าจะพยายามรักษาระดับการเล่นของทีมให้ได้ตามตามมาตรฐานที่ซ้อมกันมาแล้วครับแล้วก็แก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกมรับเสิร์ฟแล้วก็วิธีการรุกต่างๆนะครับ ขณะที่อัชราพรคงยศนะครับหัวเสาทีมชาติไทยนะครับวันนี้ก็พูดหลังเกมนะครับบอกว่าสาเหตุที่เสียในเซตที่สองนะครับผมก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเซตแรกเราออกตัวได้ดีนะแต่เซตสองนี่เหนื่อยกันไปเองนะครับแล้วก็ทำให้เขานี่ได้ใจแล้วก็เป็นฝ่าย นำในรูปเกมแล้วก็บอกว่าเราก็เล่นกันได้ยากนะครับแต่พอเซตสามเซตสี่เนี่ยกลับมาเล่นในรูปแบบของทีมตัวเองได้ก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมในวันนี้นะครับผมส่วนสภาพร่างกายที่ล้านะครับเพราะว่าทีมไทยเนี่ยเล่นมาหลายรายการนะครับตั้งแต่ชิงแชมป์เอเชียรวมไปถึงคัดโอลิมปิกนะครับก็บอกว่าอาการล้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีขึ้นนะครับผมแต่ก็ยังมีอาการที่เหนื่อยค่อนข้างเร็วนะเพราะตั้งแต่คัดโอลิมปิกเนี่ยก็ใช้แรงค่อนข้างเยอะแต่ว่าทั้งตัวของเธอเองแล้วก็ตัวเพื่อนๆก็ต้องรับประทานอาหารให้ดีแล้วก็พักผ่อนให้ดีเพื่อแข่งขันต่อในระยะยาวนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไปนะครับทีมสาวไทยของเราจะลงสนามในวันพรุ่งนี้เจอกับทางด้านของมองโกเลียนะครับผมทีมรักของน้องดอยนะฮะ <laughs> นะฮะคนละหมั่นไส้ดอยนะฮะเออนะฮะอ่ะก็วันพรุ่งนี้เราจะเจอกับมองโกเลียเวลาเดิมนะครับ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งตอนนี้เนี่ยเราชนะหนึ่งเกมนะครับแล้วก็โอกาสเข้ารอบค่อนข้างสูงมากนะครับผมก็น่าจะไม่มีปัญหาในการเจอกับมองโกเลียเพราะเราก็เคยเจอกับเขามาแล้วในศึกชิงแชมป์เอเชียที่โคราชนะครับวันพรุ่งนี้ก็น่าจะชนะแล้วก็จะเข้ารอบด้วยการเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มได้นะครับผมอ่ะก็รอติดตามชมกันถ่ายสดกันได้ผ่านทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกก็มีถ่ายสดให้ได้ติดตามชมนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ารายการช้าหรือเปล่านะวันนี้เนี่ยคือแข่งบ่ายโมงครึ่งแต่เขาเริ่มเข้ารายการที่บ่ายสองแต่ว่าก็ดูกันได้ทาง เอ เอส Play ด้วยแล้วก็มี Workpoint ด้วยก็ลองเปิดหาดูแล้วกันนะฮะเออเผื่อใครอยากจะติดตามรับชมกันอ่ะเดี๋ยวไปสรุปผลการแข่งขันในศึกเอเชียนเกมในทุกคู่กันหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับเกมคู่แรกที่เราลงคลิปพูดถึงเกมการแข่งขันไปแล้วนั่นคือเวียดนามก็สามารถเอาชนะเกาหลีไปได้สามต่อสองเซตนะครับเวียดนามก็ชนะไปสองเกมรวดแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบที่สองแน่นอนแล้วนะครับขณะที่เกมในสาย เอ นะครับจีนเจ้าภาพก็ลงสนามเจอกับทางด้านของอินเดียซึ่งก็จีน ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเอาชนะไปสามเซตรวดเลยนะฮะ ยี่สิบห้า เก้า ยี่สิบห้า เก้า แล้วก็ ยี่สิบห้า เก้า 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 สามตัวนะครับวันนี้หวยออกหก หกก็ไปกลับหัวกันเอานะฮะเป็นเบอร์ของจรัสพรนะฮะที่เขากระโดดกลับหัวนะฮะ <laughs> ก็หวยออกนะฮะกับหวยออกหกหกนะฮะเลขล่างนะฮะซึ่งก็จีนชนะไป สามศูนย์ นะผู้เล่นทำแต้มสูงสุดเป็นหวังหยุนลู่ทำไปสิบคะแนนแล้วก็ก็กงเซียงอยู่ทำไปเก้าคะแนนด้วยกันนะครับจีนก็ผ่านเข้าสู่รอบที่สองแน่นอนแล้วแล้วก็จะไปลุ้นแชมป์กลุ่มกับเกาหลีเหนือในวันพรุ่งนี้นะครับผมขณะที่อีกสองคู่นะครับคาซัคสถานก็ชนะฮ่องกงไปสามต่อศูนย์เซตที่คะแนนยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบสองแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบห้านะครับส่วนทีมชาติญี่ปุ่นนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มเหลือเกินแล้วก็ไม่เกรงใจคู่แข่งเลยนะฮะลงสนามเจอกับอัฟกานิสถานนะครับก็ญี่ปุ่นเอาชนะอัฟกานิสถานไปสามเซตรวดนะครับ ยี่สิบห้า สอง ยี่สิบห้า ศูนย์ แล้วก็ยี่สิบห้าต่อห้าคะแนนนะครับก็คือเขาก็ถือว่าจัดเต็มนะญี่ปุ่นถึงแม้ว่าเจอคู่แข่งที่เป็นรองเยอะมากนะครับอัฟกานิสถานเองก็คือก็เข้าใจเขาแหละนะครับว่าเขาก็เป็นทีมที่เพิ่งจะรวมตัวมาทำการแข่งขันนะครับซึ่งข้อมูลที่ไปสืบหามาเนี่ยเขาเป็นนักกีฬาที่ไม่ได้อยู่ในอัฟกานิสถานนะเขาเป็นนักกีฬาที่ คนที่อยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็มารวมตัวกันแข่งขันในเอเชียนเกมครั้งนี้นะครับญี่ปุ่นก็จัดให้ยับเลยนะ สามต่อศูนย์เซตนะฮะก็ถือว่าเป็นการแสดงสปิริตนะคือมันก็มองได้สองมุมนะฮะมองมุมนึงก็คือญี่ปุ่นเขาก็แสดงสปิริตอย่างเต็มที่นะครับเล่นได้อย่างสุดยอดมากมีมุมนึงก็ต้องชื่นชมนะอัฟกานิสถานเองคือเขาก็เพิ่งส่งทีมเข้าแข่งขันแต่แม้ว่าจะแพ้ไป สามศูนย์ แต่ก็ต้องบอกว่าหัวจิตหัวใจพวกเธอค่อนข้างค่อนข้างดีเยี่ยมเลยจริงๆนะครับก็เป็นแมตช์ที่อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับทางอัฟกานิสถานที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขในการแข่งขันกันต่อไปนะครับผมซึ่งญี่ปุ่นเองก็คว้าชนะสองนัดรวดนะครับเป็นทีมที่มาจากสายดีเช่นเดียวกับทางด้านของคาซัคสถานแล้วก็ทั้งญี่ปุ่นแล้วก็คาซัคนี่เข้าสู่รอบที่สองแน่นอนแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะไปแย่งแชมป์กลุ่มกันในเกมนัดสุดท้ายนะครับโปรแกรมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับก็มีให้ได้ติดตามชมกันเหมือนเดิมนะครับคู่แรกเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเนปาลเจอกับเกาหลีนะครับในเกมในกลุ่ม C อันนี้เป็นการแย่งเข้ารอบนะครับเพราะว่าเกาหลีแล้วก็เนปาลก็แพ้กันมาทีละหนึ่งเกมผู้ชนะจะเข้าสู่รอบต่อไปนะเวลาต่อไปจะเป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีมีแข่งขันกันสองคู่มองโกเลียเจอกับไทยนะครับแล้วก็อีกคู่นึงก็คือญี่ปุ่นเจอกับคาซัคสถาน แล้วก็เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับตามเวลาประเทศไทยเกาหลีเหนือเจอกับจีนนะครับที่สนามเต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ขณะที่ อีกคู่นึงนะครับอัฟกานิสถานจะเจอกับฮ่องกงนะครับก็น่าจะสูสีนะอัฟกานิสถานกับฮ่องกงในคู่นี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับเรื่องของผลการแข่งขันของทีมชาติไทยแล้วก็สรุปผลทุกคู่ในศึกเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองจีนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ